สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะก็ยังอยู่ในแอป Clubhouse เช่นเคยนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ เปลี่ยนชื่อจริงกับนามสกุลของเรานะครับ ตรงนี้นะฮะที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง วิธีการนั้นไม่ยากมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเจ้าแอป Clubhouse ขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับ ที่เป็นโปรไฟล์ของเราตรงนี้นะฮะกดเข้าไปหนึ่งทีครับผมอ่ามันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ให้เพื่อนๆเอานิ้วนะครับ จิ้มไปตรงชื่อของเรานะครับ ชื่อกับนามสกุลของเราที่มีช่องว่างเว้นตรงนี้นะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงกดลงไปหนึ่งที และมันก็จะขึ้น pop-up ถามขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกไปที่ correct my legal name ครับ ตรงนี้นะฮะที่ลูกศรชี้อยู่ปึ๊บจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการเปลี่ยนชื่อกับนามสกุลให้เรียบร้อยนะครับ โดยช่องหน้าเนี่ยจะเป็นช่องของชื่อของเรานะครับ ส่วนช่องหลังเป็นช่องนามสกุลนะฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าชื่อนามสกุลเนี่ยทางแอป Clubhouse เนี่ยเขาให้เราเปลี่ยนได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนจะเปลี่ยนต้องมั่นใจนะครับว่าพิมพ์ถูกทุกตัวอักษรนะครับ เพราะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้อีกรอบนะฮะ เมื่อเพื่อนๆเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มอัปเดตตรงนี้เลยครับผม มันก็จะขึ้น pop-up มาถามเรานะครับ ว่าเราต้องการจะเปลี่ยนใช่หรือไม่ให้กดไปที่ Look Good อันนี้ครับที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าชื่อกับนามสกุลของเราเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วครับผม และเพื่อนๆก็กลับไปใช้งานได้ตามปกติเลยฮะ ไงก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ